ผมว่าเราเริ่มเลยก็แล้วกันนะครับคงมาพอสมควรแล้ว วันนี้สิ่งที่ เราจะพิจารณาก็คือ เรื่อง การตีความในเชิง ศาสนศาสตร์และปรัชญาตะวันตก ภาคที่2นะครับ คราวนี้ผมขอพูดนำไปก่อนสักนิดหน่อยนะ แล้วก็จะชวนคุยครับ เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานี้มันเกิดเหตุการณ์สำคัญ เหตุการณ์หนึ่ง ผมไม่ทราบว่าทุกท่าน ได้ทราบเหตุการณ์นี้หรือเปล่านะครับ คือ ผมขอเท้าความอย่างนี้นะครับ อยากจะเล่าเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นก่อน แล้วจะโยงมาถึงเหตุการณ์ที่มันเกิดเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย <coughs> ในประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ ในปี 1969 มีผู้หญิงคนหนึ่ง ที่รัฐเท็กซัสนะครับ เป็นแม่ ลูก2คนละ คราวนี้เธอตั้งครรภ์ลูกคนที่3คราวนี้เธอไม่พร้อมที่จะมีลูกคนที่3แต่คราวนี้กฎหมายของรัฐเท็กซัสสมัยนั้นเนี่ย ไม่อนุญาตให้ผู้หญิงทำแท้งได้ จะอนุญาตเฉพาะกรณีที่ ถ้าเด็กที่อยู่ในท้องจะเป็นอันตรายต่อ ชีวิตของแม่เนี่ยให้ทำแท้งได้นะครับ แต่ว่าผู้หญิงคนนี้ไม่ได้เข้าข่าย คราวนี้ผู้หญิงคนนี้เขาก็เลยทำเรื่อง <coughs> ร้องเรียน ไปที่ศาล โดยคำร้องเรียนนั้นระบุว่าการที่รัฐเท็กซัส ไม่อนุญาตให้ผู้หญิงทำแท้งเนี่ย เป็นการกระทำที่ขัดกับรัฐธรรมนูญ คือรัฐธรรมนูญของอเมริกานี่มีมาตราหนึ่งนะครับ เขาบอกว่าบุคคลย่อมมีสิทธิ์ ในชีวิตส่วนตัวของตัวเอง ผู้หญิงคนนี้เขาตีความว่าการที่เธอตั้งท้องเนี่ยมันเป็นเรื่องส่วนตัว การที่เธอจะให้ใครอยู่ในมดลูกเธอ หรือไม่ให้อยู่ในมดลูกเธอมันเป็นเรื่องส่วนบุคคล ดังนั้นการที่กฎหมายของรัฐเท็กซัสห้ามเนี่ย ถือว่าขัดกับรัฐธรรมนูญมาตรานี้นะครับ คราวนี้เรื่องก็ถูกส่งมาเป็นทอดๆหลายปี ตกลงผู้หญิงคนนี้ก็ไม่ได้ทำแท้งก็ต้อง คลอดลูก คนที่3ออกมา เพราะว่ากระบวนการทางกฎหมายมันยังไม่สำเร็จเสร็จสิ้นนะครับ แต่ว่าในปี 1973 เนี่ย ศาลสูงคือศาลฎีกา ของสหรัฐอเมริกาเนี่ย มีมติเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าการที่รัฐใดๆก็แล้วแต่ ออกกฎหมายห้ามไม่ให้ผู้หญิงทำแท้งเนี่ยถือเป็นการละเมิด ชีวิตส่วนบุคคล ขัดกับรัฐธรรมนูญนะครับ ตั้งแต่ปี 1973 เป็นต้นมาเนี่ยประเทศสหรัฐอเมริกาก็เลยถือได้ว่าเป็นประเทศที่ทำแท้งเสรีนะครับ การทำแท้งเป็นสิทธิของผู้หญิง ที่จะให้ใครอยู่ในมดลูกของตัวเองก็ได้ หรือไม่ให้อยู่ก็ได้นะครับ คราวนี้เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย ศาลสูงของอเมริกาเนี่ยมีมติกลับ คำวินิจฉัยนี้นะครับ คือ ถือว่า ถ้ารัฐใดก็แล้วแต่ เห็นความจำเป็นจะด้วยเหตุผลทางศาสนา เหตุผลทางความเชื่อ หรือว่าเหตุผลของมหาชนในรัฐนั้นๆ แล้วรัฐนั้นจะออกกฎหมายห้ามไม่ให้ผู้หญิงทำแท้ง การห้ามไม่ถือว่าขัดกับรัฐธรรมนูญนะครับ ดังนั้น ตั้งแต่สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยประเทศอเมริกาเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยนะครับ คือแต่เดิมเคยทำแท้งได้อย่างเสรี คราวนี้ไม่ คราวนี้พอศาลฎีกามีมติอย่างนี้นะครับ วันถัดมาผมติดตามข่าว ก็พบว่า มีรัฐต่างๆในประเทศอเมริกาอย่างน้อยครึ่งหนึ่ง 26 รัฐนะครับ เกินครึ่งด้วย เตรียมที่จะเอากฎหมายเก่าที่เคยใช้เนี่ยมาใช้ใหม่ กฎหมายเก่านี่มีตั้งแต่บางรัฐที่เป็นรัฐอนุรักษ์นิยมมากๆ จะห้ามไม่ให้ผู้หญิงทำแท้งเลย จะให้ทำแท้งได้กรณี 2 กรณีนะครับ 1 ผู้หญิงคนนั้น ถูกข่มขืน แล้วเจ้าตัวไม่ยินยอมที่จะให้ ทารกในครรภ์เนี่ยโตขึ้นมา อันนี้กฎหมายเห็นใจก็อนุญาตให้ทำแท้งได้ และ2 ถ้าทารกในครรภ์จะเป็นอันตรายต่อชีวิตของแม่ เช่นถ้าปล่อยให้ลูกโตแม่อาจจะตายได้เนี่ย ก็ให้ทำแท้งได้นะครับ คราวนี้บางรัฐนี่ก็อาจจะใช้กฎหมายเดิมคือจำกัดอายุ ของครรภ์ เช่น ถ้า ตั้งครรภ์ตั้งแต่ เริ่มปฏิสนธิ ไปจนถึง3เดือน ถ้าจะทำแท้งได้ แต่ถ้าเกิน3เดือนไปจะไม่อนุญาตให้ทำแท้งนะครับ คราวนี้ พวกเราที่ศึกษาทางด้านประวัติศาสตร์อเมริกาเนี่ย เข้าใจดีครับว่าเรื่องนี้มันเป็นการต่อสู้ทางด้านศาสนา ประเทศอเมริกานี่เป็นประเทศที่ศาสนามีอิทธิพลมากนะครับ ตั้งแต่ปี 1973 แล้ว ที่ศาลสูงอเมริกา ทำให้การทำแท้งกลายเป็นสิทธิของผู้หญิงเนี่ยฝ่ายศาสนาเขาก็ไม่ยอมแพ้ เขาพยายามที่จะต่อสู้อยู่ แล้วการต่อสู้มันก็ค่อยๆเห็นผลมากขึ้นมากขึ้น คือการตีความ คำสอนของศาสนา ในอเมริกานี่น่าสนใจ เพราะว่าการตีความ แบบที่เกิดในอเมริกานี่เองครับที่ ส่งอิทธิพลทำให้ ศาลสูงของอเมริกานี้กลับมติ ที่เคยมีมาตั้งแต่ปี 1973 ผมคิดว่าถ้าเราเริ่มต้นด้วยเรื่องนี้เนี่ย แล้วผมตั้งข้อสังเกตว่า มันเป็นผลมาจากการตีความ คำสอนศาสนาแบบหนึ่ง ของประเทศสหรัฐอเมริกา
Recording in progress.
การตีความแบบที่ว่านี้ก็คือการตีความแบบที่ผมเล่าให้ฟังว่า เป็นการตีความแบบเรียลิซึม ซึ่งผมขยักเอาไว้คราวที่แล้วว่าจะเอามาพูดในวันนี้นะครับ คราวนี้บ้านเราเวลานี้นะ <coughs> มันค่อนข้างจะกลับ หน้ากลับหลัง กับประเทศสหรัฐอเมริกา เมื่อ สัปดาห์ที่แล้วเนี่ย กฎหมายไทยก็ อนุญาต ให้คนเพศเดียวกันสมรสกันได้ใช่ไหมครับ หมายความว่าแต่ก่อนเนี่ยคนที่จะขึ้น ไปที่ว่าการอำเภอแล้วขอจดทะเบียนสมรสนี่จะต้องเป็นชายเป็นหญิงนะครับ แต่กฎหมาย ที่เพิ่งออกเมื่อสัปดาห์2สัปดาห์ที่แล้วเนี่ย ผู้ชายกับผู้ชาย ก็สามารถที่จะ จดทะเบียนสมรสกันได้ ผู้หญิงกับผู้หญิงก็สามารถที่จะจดทะเบียนสมรสกันได้ คราวนี้ปฏิกิริยาในทางศาสนาเนี่ย พบว่าบ้านเรานี่เงียบนะครับมีศาสนาเดียวที่ต่อต้านกฎหมายนี้คือศาสนาอิสลามนะครับ อิสลามบอกว่ากฎหมายจะอนุญาตไป แต่ถ้ามุสลิมคนใดก็แล้วแต่ เป็นผู้ชายแล้วขึ้นไปจด ทะเบียนสมรส บนที่ว่าการอำเภอหรือเป็นผู้หญิงทั้งคู่แล้วขึ้นไปจดทะเบียนสมรส บนที่ว่าการอำเภอเนี่ย ศาสนาอิสลามจะไม่ยอมรับ แล้วจะขับคนพวกนี้ออกจากศาสนานะครับ ก็จะไม่สามารถมีชีวิตที่เป็นปกติสุขในฐานะที่เป็นมุสลิมได้ คราวนี้ศาสนาคริสต์กับศาสนาพุทธนี่เงียบๆเกี่ยวกับเรื่องนี้นะ อยากจะฝากให้ทุกท่าน ลองเอาไปคิดดูจะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยก็ไม่เป็นไรนะครับ แล้วก่อนหน้านี้ประมาณ2หรือ3เดือนนะครับ คณะรัฐมนตรี มีมติผ่านกฎหมายฉบับหนึ่ง คือกฎหมายว่าด้วยการทำแท้งนะครับ แต่ก่อนเนี่ยประเทศไทยเราเนี่ยอนุญาตให้ผู้หญิงทำแท้งได้2กรณีนะฮะ กรณีที่1ก็คือถ้าทารกในครรภ์จะเป็นอันตรายต่อชีวิตของแม่เนี่ยแม่ทำแท้งได้2ถ้าผู้หญิงคนนั้นตั้งท้องเพราะถูกข่มขืน แล้วเธอมีความรู้สึกว่าลูกในท้องไม่ใช่ลูกของเธอ เธอสามารถที่จะขอทำแท้งได้หมอที่ทำแท้งให้ ไม่ถือว่าทำผิดกฎหมายนะครับ2กรณี แต่เมื่อ2หรือ3เดือนที่แล้วเนี่ย ประเทศไทยโดยการเสนอของรัฐบาลชุดนี้นะครับ อนุญาตให้ผู้หญิงทำแท้งได้ทุกกรณี ถ้าเข้าเงื่อนไขว่า สิ่งที่อยู่ในครรภ์นี้ยังมีอายุภายใน3เดือนนะครับ หมายความว่าต่อไปนี้ผู้หญิงไทยเนี่ย จะด้วยเหตุผลใดก็แล้วแต่นะครับ ตั้งท้องแล้วถ้าอายุเด็กในครรภ์ ยังไม่เกิน3เดือนนี้ หมอสามารถที่จะทำแท้งได้ โดยไม่ผิดกฎหมายนะครับ คราวนี้ที่ผมพูดเรื่องนี้ก็เพราะว่ามันขัดกับอเมริกาตอนนี้ไง คือในขณะที่อเมริกานี่เขาเอากฎหมายทำแท้งเข้มงวดกลับมาใช้ใหม่นะครับ ประเทศไทยเรานี่ก็ มีแนวโน้มที่จะ ผ่อนผัน ให้การทำแท้งซึ่งมันเป็นปัญหาทางด้านจริยธรรมเนี่ย มันสะดวกมากขึ้นคราวนี้ผมคิดว่าอย่างนี้ครับ ที่ประเทศไทยเราเป็นแบบนี้เพราะว่าเราตีความคำสอนของพุทธศาสนาแบบหนึ่ง การตีความแบบที่ผมว่าเนี่ยก็คือการตีความแบบที่เราศึกษาเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว แต่ว่าในขณะที่ประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ย พวกบาทหลวง พวก หมอสอนศาสนานี่เขายังตีความ ศาสนาแบบดั้งเดิม คือตีความแบบที่เราจะพูดในวันนี้นะครับเพราะนั้นการตีความศาสนาสองแบบนี้ มีผลต่อสังคมจริงๆนะครับ การตีความแบบ ที่เราพูดถึงเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยซึ่งเป็นการตีความแบบที่ ชาวพุทธส่วนใหญ่ในประเทศไทยที่เป็นนักคิดเห็นด้วยเนี่ย มันทำให้กฎหมายทำแท้งของเราผ่อนปลนมากขึ้น มันทำให้กฎหมายว่าด้วยการแต่งงานของเราผ่อนปลนมากขึ้น การที่สังคมเราผ่อนปลนนี่อาจจะเป็นข้อดีก็ได้ ผมยังไม่อยากจะให้มองว่าเป็นข้อเสียนะฮะแต่ต้องการเทียบว่า ในประเทศสหรัฐอเมริกาเวลานี้นะฮะเมื่อปีที่แล้วเนี่ย รัฐบางรัฐ <coughs> ผ่านกฎหมายว่า ถ้า ใครก็แล้วแต่ เปิดกิจการที่ให้บริการสาธารณะเช่นเปิดร้านขายยา หรือว่าเปิดโรงแรมหรือเปิดร้านอาหาร แล้วไม่สะดวกใจ ที่จะให้คนที่เป็นเกย์หรือว่าเป็นเลสเบี้ยนมาพักในโรงแรมตัวเอง หรือไม่สบายใจที่จะให้คนที่เป็นเกย์เป็นเลสเบี้ยนมากินข้าว ในร้านอาหารของตัวเอง หรือว่าไม่อยากจะขายยาให้กับคนที่เป็นเกย์เป็นเลสเบี้ยนเนี่ยแต่ก่อนทำไม่ได้นะครับผิดกฎหมาย แต่ว่ากฎหมายใน รัฐเหล่านี้ในประเทศอเมริกาเนี่ยมันมีอยู่ 3-4 รัฐนะครับ กฎหมายมันชื่อกฎหมายปกป้อง ความรู้สึกทางด้าน ศาสนาของประชาชนไง คือคนที่ประกอบกิจการเหล่านี้ในรัฐเหล่านี้เขามีความรู้สึกว่า คนที่เป็นเกย์เป็นเลสเบี้ยนเนี่ยเป็นพวกที่ผิดธรรมชาติ แล้วในคัมภีร์ศาสนาของเขาเนี่ย ระบุเลยว่าพระผู้เป็นเจ้าสร้างชายและหญิง เท่านั้น พระผู้เป็นเจ้าไม่ได้สร้างกระเทย สร้างเกย์สร้างเลสเบี้ยน ถ้าคนเหล่านี้อยากจะปรับปรุงตัวเองนี่ปรับปรุงได้ แต่ไม่พยายามที่จะปรับปรุง ดังนั้นเขาก็เลยถือว่าคนเหล่านี้เนี่ยเป็นคนที่ละเมิดคำสอนทางด้านศาสนา คราวนี้คนที่เข้าไปโบสถ์ เป็นศาสนิกชนของโบสถ์ แล้วทำโรงแรมแล้วเห็นคนที่เป็นเกย์มานอน ก็ไม่อยากจะรับหรอกแต่ปฏิเสธไม่ได้เพราะว่ามันผิดกฎหมายนะครับ แต่ณเวลานี้ในรัฐเหล่านี้เนี่ย เจ้าของโรงแรมสามารถที่จะปฏิเสธว่าคุณไปพักที่อื่นเราไม่ต้อนรับคุณ คนที่เปิดร้านอาหารสามารถที่จะบอกว่าคุณไปกินร้านอื่น เราไม่ยินดีที่จะบริการคุณ หรือคนที่เปิดร้านขายยาไม่ขายยาให้ก็ได้ ไม่ผิดกฎหมายเห็นไหมครับ นี่มันเป็นอิทธิพลของการตีความคำสอนของศาสนาแบบที่เราจะพูดในวันนี้ นะครับ คือ แนวคิดแบบเรียลิซึมนะครับ คราวนี้ก่อนจะคุยกันผมขอพูดถึงแนวคิดแบบเรียลิซึมให้ฟังสั้นๆก่อน ดังต่อไปนี้นะครับ ไอแซคนิวตันที่เป็นนักวิทยาศาสตร์เนี่ย นิวตันเขาตั้งข้อสังเกตนะครับว่า เวลาที่เราฟัง พวกนักคิดทั้งหลายวิจารณ์ศาสนาเนี่ย พวกนักคิดเหล่านี้มักจะวิจารณ์ว่าการที่เราจะรู้ว่าอะไรเกิด เป็นจริงหรือไม่ได้เกิดเป็นจริง ในโลกเนี่ย สิ่งที่เราจะใช้พิจารณาก็คือประสาทสัมผัสใช่ไหมครับ ดังนั้นข้อความที่อยู่ในคัมภีร์ไบเบิลที่บอกว่า in the beginning แรกเริ่มเดิมที the universe is the voidness จักรวาลอยู่ในสภาพที่เป็น ว่างๆ มีแต่สปิริตของพระผู้เป็นเจ้า วิ่งไปวิ่งมาอยู่ในความมืด คราวนี้สปิริตของพระผู้เป็นเจ้าคิดว่าการที่จักรวาลมันว่างๆและก็มืดๆเนี่ยไม่ดี พระเจ้าก็เลยสร้างสิ่งต่างๆขึ้น สร้างโลก สร้างมนุษย์ สร้างดวงดาว สร้างดวงจันทร์ สร้างดวงอาทิตย์ นักคิด ที่เราพูดถึงเขาเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนี่บอกว่า ไม่มีใครพิสูจน์ได้ว่าข้อความนี้เกิดขึ้นจริงนะครับ ด้วยอายตนะ ดังนั้นเมื่อพิสูจน์ไม่ได้เนี่ย ห้ามไม่ให้เอาเรื่องพวกนี้มาสอนใน สถานศึกษาที่ใช้เงินงบประมาณของรัฐ เพราะว่ามันเป็นความเชื่อ มันไม่ใช่ความรู้ใช่ไหมครับ คราวนี้นิวตันบอกว่า ถ้ามนุษย์เราใช้ อายตนะคือประสาทสัมผัสเป็นเกณฑ์ในการที่จะบอกว่าอะไรคือความรู้เนี่ย สิ่งที่มันจะเหลืออยู่เป็นความรู้มันก็จะเหลืออยู่นิดเดียว เช่นมันก็จะเหลือวิทยาศาสตร์ กับคณิตศาสตร์เท่านั้นเองใช่ไหมครับ ศาสนาก็จะไม่ใช่ความรู้แล้ว คณิตนิวตันนี่เขาบอกว่า เวลาที่มนุษย์เราใช้ สติปัญญาของตัวเอง ใช้อายตนะของตัวเองเพื่อที่จะบอกว่าอะไรเป็นอะไรเนี่ย มนุษย์อาจจะลืมไปว่าตัวเองนี่คือใครนะครับ คราวนี้ก่อนที่จะเข้าเน็ตวันนี้ผมลองไปค้น ข้อมูลบางอย่างเพื่อที่จะเล่าให้ฟังกว้างๆนะครับ พวกเราเคยสงสัยไหมครับว่าจักรวาล ที่เรามีชีวิตอยู่นี้เนี่ย มันเกิดเมื่อไหร่ หมายความว่า ระบบสุริยะจักรวาลของเราเนี่ย มีดวงอาทิตย์หนึ่งดวงเป็นจุดศูนย์กลาง แล้วก็มีดาวเคราะห์คือดาวที่ไม่มีแสงในตัวเอง หมุนรอบๆอยู่จำนวนหนึ่งใช่ไหมครับ ระบบนี้หนึ่งระบบเราเรียกว่า1 Solar System คราวนี้ระบบสุริยะแบบนี้เนี่ยไม่ได้มีเฉพาะที่ ของเรานะครับ ของแบบนี้มันมีเต็มจักรวาลเลย ถ้าเทียบแล้วเนี่ยถ้า1 Solar System เทียบกับ เมล็ดทราย1เมล็ดเนี่ย เมล็ดทราย1เมล็ดที่ว่านี้เนี่ยที่เรียกว่า1 Solar System เนี่ย ที่มีอยู่ในจักรวาลเนี่ย หมายความว่า ถ้าเทียบกันแล้วเนี่ย เม็ดทรายในแม่น้ำคงคา ทั้งสายรวมกันแล้วนี่ยังน้อยกว่า Solar System ที่มีอยู่ทั้งจักรวาลนะ แล้วมันน่าคิดนะครับว่า จักรวาลกว้างใหญ่ไพศาลนี่มันเกิดมาได้ยังไงอะ แค่โลกที่เราอาศัยอยู่นี้ มันเป็นก้อนหินก้อนดินแร่ธาตุที่มาอัดกันอยู่เป็นก้อนกลมๆมหาศาลเนี่ย มันก็น่าสงสัยว่ามันมาจากไหน แล้วใครเป็นคนอัดมันให้เป็นก้อน แล้วสังเกตไหมครับสิ่งที่ลอยอยู่บนท้องฟ้าทุกอย่าง ดวงดาวดวงอาทิตย์ดวงจันทร์ มีลักษณะกลมหมดนะครับ แล้วทำไมมันกลมใครปั้นให้มันกลมนะครับ นิวตันบอกว่าสิ่งเหล่านี้มนุษย์เราต้องสงสัยนะครับที่แน่ๆก็คือว่าโลกใบนี้เกิดก่อนที่มนุษย์จะเกิด โลกใบนี้เดิมทีเดียวมันคงอยู่ในสภาพที่ร้อนนะครับ แล้วทำไมเราถึงว่าโลกมันร้อนก็เพราะว่า นักธรณีวิทยาเขาศึกษาและพบว่า ใต้ผิวโลกของเราที่มันเย็นเนี่ย ขุดลึกลงไปเท่าไหร่นี่มันจะยิ่งร้อนมากขึ้นมากขึ้น ดูจากภูเขาไฟระเบิดสิครับ มันมีลาวามีอะไรไหลออกมาร้อนใช่ไหมครับ ดังนั้น ผิวโลกเย็นๆเนี่ยมันเป็นผิวบางๆเองนะฮะ ใต้ผิวบางๆที่พวกเรามีชีวิตอยู่เนี่ยมันยังร้อนระอุอยู่ คราวนี้ที่มันเย็นลงก็เป็นไปตามกฎข้อที่2ของเทอร์โมไดนามิกนะครับ ดังนั้นเมื่อโลกเย็นลง มีสภาพแวดล้อมที่พอเหมาะพอดีสิ่งที่มีชีวิตจึงเกิด มนุษย์เรานี่จึงเกิดมีขึ้นนะครับ คราวนี้ถ้าดู คำนวณโดยอายุนี่เขาบอกว่า <coughs> จักรวาล ทั้งหมดเนี่ยมีอายุประมาณ 13,000 ล้านปีนะครับ หมายความว่า Universe นี่เริ่ม ระเบิดจาก Big Bang ตูมขึ้นแล้วกลายเป็น สิ่งต่างๆในจักรวาลเนี่ย การระเบิดตูมเนี่ยเกิดขึ้นเมื่อประมาณ 13,000 ล้านปีที่แล้วนะครับ คราวนี้พอระเบิดตูมทุกอย่างก็กระจายออกมาใช่ไหมครับ ตอนแรกๆในโลกของเราก็จะยังไม่เกิดมาอาจจะมีดวงไฟดวงใหญ่เป็นดวงอาทิตย์อยู่ แรงระเบิดก็ทำให้ ดวงอาทิตย์มันหมุนอย่างเร็วและมันก็สลัด ของซึ่งหุ้มมันอยู่ด้านนอกๆนี่กระเด็นออกมากลายเป็นโลก เป็นดาวพุธดาวพฤหัส โลกของเรานี่เชื่อกันว่ามีอายุประมาณ 5,000 ล้านปีนะครับ หมายความว่าโลกที่เราอาศัยอยู่เนี่ย มีสภาพเป็นโลกกลมๆร้อนๆเนี่ย ประมาณ 5,000 ล้านปี คราวนี้มนุษย์เราที่เกิดนี่เราเพิ่งเกิด ไม่นานนี้เองนะครับในยุคที่ไดโนเสาร์ครองโลกนี่ยังไม่มีมนุษย์นะครับ พวกเรายังไม่เกิด สมัยเป็นเณรนี่ผมบวชอยู่ที่บ้านแล้วผมไปเรียนบาลีที่อำเภอภูเวียงนะครับ ที่ภูเวียงมีการค้นพบซากไดโนเสาร์ที่นั่นนะ เยอะเลยนะครับก็แปลว่าแถวแถววัดที่ผมจำพรรษาอยู่เพื่อที่จะเรียนบาลีนี่สมัยหลายล้านปีที่แล้วเนี่ยยังไม่มีคนอยู่นะครับ แถวนั้นอะแถวภูเวียงแถวนั้นยังไม่มีมนุษย์ มีแต่ไดโนเสาร์เพ่นผ่านไปมาอยู่นะครับ คราวนี้อารยธรรมของมนุษย์เนี่ยมันเพิ่งปรากฏ ประมาณสักหมื่นกว่าปีนี่เองนะครับ อารยธรรมเมโสโปเตเมีย อารยธรรมอียิปต์ แล้วมนุษย์รู้จักใช้ภาษา รู้จักพูด รู้จักทำมาหากินในเชิงเกษตรเนี่ยมันก็ประมาณสักหมื่นปีเศษๆศาสนาที่เกิดขึ้นในโลกคือศาสนาพราหมณ์ฮินดู รวมทั้งศาสนายูดายเนี่ยอย่างมากที่สุดก็ 5,000 ปีนะครับ พุทธศาสนาเรา 3,000 ปี พระพุทธเจ้าเพิ่งมีชีวิตอยู่ในโลกเมื่อ 3,000 ปีที่แล้ว ลองเทียบดูสิครับกับอายุของโลก 5,000 ล้านปีกับอายุของจักรวาล 13,000 ล้านปีดังนั้น มนุษย์นี่เล็กกระจี๊ดเดียวแล้วเราก็เกาะอยู่ที่โลกใบนี้ ซึ่งเป็นบริวารของดวงอาทิตย์วันหนึ่งดวงอาทิตย์ดวงนี้ก็จะดับ แน่เลยต้องดับแน่ๆเมื่อดวงอาทิตย์ดับโลกเราก็จะหนาวเย็น ไม่มีกลางวันมีแต่กลางคืน พลังงานที่เราผลิตไม่พอครับที่จะทำให้เราอบอุ่น เราก็จะหนาวตายทั้งโลกชีวิตมนุษย์เท่านี้เองแล้วในระหว่างที่มนุษย์ยังมีชีวิตอยู่นี้อายุโดยเฉลี่ยก็ประมาณสัก70 ปี นิวตันบอกว่า นักวิทยาศาสตร์ ที่มาพูดว่าอย่างนี้อย่างนั้น ส่องกล้องไปดูจักรวาล ศึกษานั่นศึกษานี่บนพื้นพิภพนี้ นักวิทยาศาสตร์นี่อาจจะลืมไปว่าตัวเองกำลังศึกษาผลงานของใครก็ไม่รู้ ที่เป็นคนสร้างจักรวาลนี้ สิ่งที่สร้างจักรวาลนี้จะต้องมีสติปัญญามากกว่ามนุษย์แน่ๆเพราะอะไรเพราะว่าสิ่งที่สร้างเรา ให้มีสติปัญญาขนาดนี้เนี่ยเขาต้องมีปัญญาเลิศกว่าเรา คราวนี้นิวตันบอกว่าในบางศาสนานี้อาจจะเรียกสิ่งนี้ว่า God นะครับ และคำว่า God นี่อาจจะเป็นนามธรรม ไม่จำเป็นจะต้องเป็นเทวดาแก่ๆ ห่อไปห่อมาแล้วชี้มือว่าจงเกิดนั่นเกิดนี่ ไอแซคนิวตันบอกว่า God นี่อาจจะเป็นสภาวะ นามธรรมที่เราไม่รู้จักก็ได้ คราวนี้ในบางศาสนาเนี่ยเราเรียกสิ่งนี้ว่ากฎธรรมชาติ เช่นพระพุทธเจ้าเรียกสิ่งนี้ว่า อิทัปปัจจยตาใช่ไหมครับ อิทัปปัจจยตาจะต้องมีอานุภาพมากกว่ามนุษย์ มนุษย์ไม่เป็นอมตะ แต่กฎอิทัปปัจจยตานี้เป็นอมตะนะครับ พระพุทธเจ้าตรัสว่าทิตาวสาธาตุธรรมทิตตาธรรมนิยามตาใช่ไหมครับ ไม่ว่าตถาคตจะเกิดหรือไม่เกิด สภาวะคือการที่สิ่งต่างๆอิงอาศัยกันเนี่ย เคยเป็นมาอย่างไงก็จะเป็นอย่างนั้นเป็นอมตะ ดังนั้น นิวตันเขาบอกว่า พวกนักวิทยาศาสตร์ที่ ตั้งคำถามกับศาสนาเนี่ยในแง่หนึ่งเป็นสิ่งที่มีสติปัญญาจำกัดนะครับ แล้วไปตั้งคำถามกับสิ่งที่เป็นผลผลิตของ สิ่งที่มีสติปัญญาเปิดโล่งไม่จำกัด คราวนี้สิ่งที่เรียกว่า God หรือว่ากฎธรรมชาติ อาจจะเป็นอะไรผมก็ไม่ทราบเดี๋ยวเราจะคุยกันนะฮะแต่ว่าสิ่งที่เรา ควรจะคิดกันในวันนี้ก็คือว่าแนวคิดแบบ realism humanistic realism คือแนวคิดที่บอกว่ามนุษย์เป็นสิ่งที่จำกัด แล้วมนุษย์เวลาตีความเนี่ย พวกที่เราพูดถึงเขาเมื่อคราวที่แล้วเนี่ยพวก instrumentalist เนี่ยก็ใช้สมองใช้สติปัญญาอันจำกัดของตัวเองตีความว่า ไม่เคยพบไม่เคยเห็นพระเจ้า ไม่เคยพบไม่เคยเห็นใครที่เกิดมาแล้วเดินได้7ก้าว ไม่เคยพบไม่เคยเห็นว่ามีสัตว์ที่พูดได้ เหมือนกับมนุษย์ คือถ้าใช้สติปัญญาของมนุษย์ ที่เพิ่งมีอารยธรรมเมื่อหมื่นกว่าปีที่แล้วเนี่ย มันก็ไม่พบไม่เห็นก็เป็นไปได้ที่จะไม่พบไม่เห็นไง แต่มันไม่ได้แปลว่ามันจะเกิดจริงเป็นจริงไม่ได้ ถ้าเราดูภาพรวมของ จักรวาลทั้งหมด ใช่ไหมครับ ดังนั้นสิ่งที่นิวตัน เขาพูดก็คือวิทยาศาสตร์นี่เล็กกว่าศาสนานะครับ อันนี้เป็นคำพูดของนิวตันนะครับ วิทยาศาสตร์เล็กกว่าศาสนา ดังนั้นเมื่อพวกเราได้ฟังนักวิทยาศาสตร์วิพากษ์วิจารณ์ศาสนาเนี่ยบางอย่างอาจจะฟังได้นะครับ อย่างที่ผมบอก ถ้าเราไม่เคยพบว่ามีสัตว์ที่พูดได้ เราก็อาจจะฟังเอาไว้ก่อน แต่ผมก็บอกนะครับว่า สิ่งที่ไม่สามารถจะได้รับ ผลกระทบกระเทือนจาก คำวิพากษ์วิจารณ์กระแนะกระแหนของนักวิทยาศาสตร์ก็คือส่วนที่เป็นใจความสำคัญของศาสนาเช่นอริยสัจสี่ปฏิจจสมุปบาทไตรลักษณ์ อิทัปปัจจยตา กรรม นิพพานเป็นต้นคำสอนเหล่านี้ไม่สามารถได้รับผลกระทบ จากวิทยาศาสตร์เลยทำไมถึงเป็นอย่างนั้น ถ้าตอบแบบนิวตันนิวตันก็บอกว่าในทางศาสนาเขาคำสอนเรื่องพระเจ้า ก็เหมือนกับคำสอนเรื่องธรรมะในศาสนาพุทธ พระเจ้าเป็นกฎธรรมชาติ แล้วกฎธรรมชาตินี้เองที่ ทำให้เกิดจักรวาลเมื่อ 13,000 ล้านปีที่แล้วหรือทำให้เกิดโลกใบนี้เมื่อประมาณ 5,000 ล้านปีที่แล้วมนุษย์เพิ่งเกิดมาไม่ กี่ปีนี่เองแล้วทำเป็น วิพากษ์วิจารณ์เรื่องโน้นเรื่องนี้ โดยไม่ตระหนักว่าสิ่งที่ตัวเองวิพากษ์วิจารณ์เนี่ย มันเป็นผลผลิต ของอะไรซึ่งมันลึกลับยิ่งใหญ่ซับซ้อนมหาศาลมาก ผมขอพูดนำเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วผมมีคำถาม จะเรียนถาม ถามใครดีถามคุณจันทราก่อนก็แล้วกันนะครับ คุณจันทราเวลาได้ยินคำว่าธรรมะกับ พระเจ้าเนี่ยเอาพระเจ้าก่อนก็แล้วกันนะครับ คิดยังไงกับคำนี้ แล้วค่อยไปที่เรื่อง ธรรมชาตินะครับเอาเรื่องพระเจ้าก่อนก็แล้วกันนะครับ เชิญครับ
ค่ะขอบคุณค่ะอาจารย์เพราะความจริง